สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาเรียนกันในเรื่องของรูปเรขาคณิตค่ะ โดยเราจะเรียนในส่วนของเรื่องแกนสมมาตรกันค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักแกนสมมาตรหรือเปล่าคะ อ่าถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะไปเรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเรียนเรื่องแกนสมมาตรกัน เรามาทบทวนกันค่ะว่ารูปเรขาคณิต นั้นเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่ามีรูปอะไรบ้าง รูปแรกค่ะเด็กๆ กลมๆเป็นเส้นโค้งๆวนมาหากันแบบนี้ นั่นก็คือรูปวงกลมนั่นเอง รูปวงกลมนะคะจะมีลักษณะโค้งมนค่ะ จะไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมไม่มีด้านนะคะ ต่อมาค่ะ รูปที่เด็กๆเห็นทั้งหมดนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ทำไมถึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม เพราะว่า แต่ละรูปนั้นมีมุมทั้งหมดสามมุม และมีด้านทั้งหมดสามด้าน เราจึงเรียกรูปพวกนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ รูปที่เด็กๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทำไมถึงเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม เพราะว่ารูปในแต่ละรูปนั้นมีทั้งหมดสี่มุมสี่ด้าน ต่อให้มีลักษณะท่าทางที่เปลี่ยนไป แต่ถ้ารูปรูปนั้นมีสี่มุมสี่ด้าน ก็จะเรียกรูปนั้นว่ารูปสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันไป ในระดับชั้นป .สาม เราจะเรียนกันแค่รูปสี่เหลี่ยมเฉยๆนะคะ ยังไม่ระบุเจาะจงชื่อนะคะ ต่อมาค่ะ คล้ายๆกับวงกลมเลย แต่จะมีลักษณะโค้งมนแล้วยาวกว่านะคะ นั่นก็คือรูปวงรีนั่นเอง เป็นพี่น้องกับวงกลมนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของแกนสมมาตรค่ะ แกนสมมาตรคืออะไรคะเด็กๆ แกนสมมาตรก็คือเมื่อเรามีรูปรูปหนึ่งและเรานำรูปรูปนั้นมาพับครึ่งประกบกัน แล้วปรากฏว่ารูปที่เราพับครึ่งนั้นมันทับกันสนิทพอดีเลย และ เส้นรอยเมื่อเราคลี่ออกมาแล้วเกิดเส้นรอย เส้นรอยที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นเราเรียกว่าแกนสมมาตรค่ะเด็กๆ ถ้ารูปใดที่พับแล้วทับกันสนิทพอดี แปลว่ารูปรูปนั้นมีแกนสมมาตรนั่นเอง อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณครูนำกระดาษนะคะ มาพับให้ทับกันสนิทแล้ว รีดให้เกิดรอย สังเกตนะคะว่าสองด้านทับกันสนิทพอดี เมื่อคลี่ออกมาเด็กๆจะสังเกตเห็นเส้นตรงนี้ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะตีให้เด็กๆดูนะคะ เมื่อพับสนิทแล้วมันจะเกิดเส้นเส้นนี้ค่ะเด็กๆ เส้นเส้นนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าเส้นแกนสมมาตร ลองพับสิคะ คุณครูสามารถพับได้อีกหนึ่ง หนึ่งทางนะคะ ก็คือแนวยาว ปรากฏว่าแนวยาวคุณครูก็พับได้สนิทพอดีเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ สองฝั่งทับกันสนิทพอดีเลย ก็เกิดเกิดรอยตรง ตรงนี้ขึ้นมา แสดงว่าเส้นที่เกิดรอยตรงนี้ก็คือแกนสมมาตรอีกเส้นหนึ่งนั่นเอง แปลว่ารูปรูปนี้นะคะ เกิดแกนสมมาตรกี่เส้นล่ะคะ สองเส้นนั่นคือพับแนว แนวยาวก็ทับกันสนิท แนวขวางก็ทับกันสนิท ลองพับแนวอื่นทับกันไหมคะเด็กๆ ไม่ทับสรุปว่ามีสองเส้นนะคะ ต่อมาค่ะ รูปที่เด็กๆจะได้เรียนกันต่อไป เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ เรามาดูว่ามีแกนสมมาตรไหม คุณครูก็ทำการพับเลยค่ะเด็กๆในแนวยาวตรงกลาง ปรากฏว่าเมื่อคุณครูพับไปแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตรูปรูปนะคะว่า มันทับกันสนิทพอดีเลยค่ะสองด้าน เส้นที่เราพับที่เกิดรอยนะคะ ก็นั่นก็คือเส้นแกนสมมาตรนั่นเอง เส้นแกนสมมาตรก็คือเส้นที่แบ่งครึ่งตรงกลางพอดีเป๊ะนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า ก็จะได้เส้น เส้นแกนสมมาตรแล้วนะคะ ต่อไปลองพับแนวขวางบ้างค่ะ ดูซิว่ามันเท่ากันไหม คุณครูก็ลองพับแกนแนว แนวขวางนะคะ เด็กๆ ปรากฏว่า เห็นไหมคะ ข้างบนกับข้างล่างมันไม่เท่ากันค่ะ อ่า ข้างบนกับข้างล่างไม่เท่ากัน แสดงว่ารูปเมื่อกี้นี้มีแค่หนึ่งเส้นนะคะ ต่อมารูปต่อมา อันนี้คุณครูเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อพับกันปรากฏว่ามันทับกันสนิทพอดีเลยเห็นไหมคะ แต่สองฝั่งทำไมคะ วงกลมหนึ่งวง ฝั่งนี้มีวงกลมสองวง พื้นที่สองฝั่งมันไม่เท่ากันนะคะ แสดงว่าไม่ใช่แกนสมมาตร คุณครูลองพับแนวยาวบ้างค่ะเด็กๆ ถึงแม้ว่ามันจะทับกันสนิทพอดี แต่เด็กๆดูรูปนะคะ ด้านบนมีสองวง ด้านล่างมีไม่เต็มวง แปลว่ารูปรูปภาพรูปนี้นะคะ ไม่มีแกนสมมาตรนะคะเด็กๆ มารูปสามเหลี่ยมรูปนี้บ้าง อันนี้เราก็เรียกว่าสามเหลี่ยมนะคะ คุณครูพยายามลองพับสิ หา หาแนวทางพับเพื่อให้รูปสอง อ่า ให้รูปนี้นะคะ มันแบ่งครึ่ง ปรากฏว่ารูปนี้มันแบ่งครึ่งไม่ได้ แปลว่ารูปรูปนี้ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ ต่อมาค่ะ รูปวงกลมรูปสุดท้ายนะคะ อันนี้คือรูปวงกลม คุณครูก็ได้ทำการพับแบ่งครึ่ง นะคะ ให้ทับกันสนิทพอดีเลย สองฝั่งทับเท่ากันสนิทพอดีเกิดรอยหนึ่งรอย คุณครูก็เลยใช้ดินสอนะคะ ขีดเพื่อให้เส้นมันชัดเจนขึ้นค่ะ เส้นที่ได้นี่ก็คือเส้นที่แบ่งครึ่งนะคะ สองฝั่งเท่ากันทับกันสนิทพอดีเลยได้และหนึ่งเส้น คุณครูลองพับอีกหนึ่งด้านค่ะ แนวขวางนะคะ คุณครูพับปรากฏว่ามันเท่ากัน คุณครูก็ได้อีกหนึ่งเส้น ก็เลยทำการขีดเส้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น เด็กๆลองมาทายสิคะว่ารูปวงกลมนั้นมีเส้นแกนสมมาตรเท่าไหร่ ตอนนี้ได้คุณครูได้สองแล้ว คุณครูลองขยับไปอีกนิดนึง ปรากฏว่าลองขยับไปแค่นิดเดียว มันก็สามารถพับทับกันได้สนิทพอดีเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ พับกันได้สนิทเลย อ่ะ คุณครูได้สามเส้นแล้ว มีใครทายไหมคะว่าได้ทั้งหมดกี่เส้น คุณครูขอเฉลยนะคะ รูปวงกลมเป็นรูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตรมากที่สุด คือนับไม่ถ้วนเลยค่ะเด็กๆ มีเยอะมากนะคะ เคยออกข้อสอบ เอ็น ที ด้วยนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะ รูปวงกลมคือรูปที่มีแกนสมมาตรเยอะที่สุด ไม่สามารถนับจำนวนได้เลยว่ามันมีทั้งหมดกี่เส้นกี่แกนนะคะ อ่า มาตรวจสอบความเข้าใจคุ้นๆไหมคะเด็กๆ ช่วยบอกคุณครูสิคะว่ารูปใดเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร เด็กๆเดาสิคะว่ารูปที่หนึ่งมีแกนสมมาตรไหม รูปที่หนึ่งเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ คุณครูแบ่งครึ่งนะคะ พับครึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะเท่ากัน รูปที่สองคือรูปที่เราทำกันไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆเดาสิคะว่ามีแกนสมมาตรไหม เมื่อกี้ที่เราทำกัน ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ เพราะพื้นที่แต่ละรูปมันไม่เท่ากันเนาะ รูปที่สาม รูปวงรี มีแกนสมมาตรไหมคะเด็กๆ รูปวงรี รูปที่สาม มีแกนสมมาตรนะคะ ส่วนรูปที่สี่ค่ะ รูปสามเหลี่ยม แต่ละด้านไม่เท่ากันเลยนะคะ รูปที่สี่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ รูปที่ห้า เด็กๆเดาสิคะว่ามีแกนสมมาตรไหม รูปที่ห้าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังว่าเราจะหาแกนกันยังไงเนาะ ส่วนรูปที่หก เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันยึกยือยึกยือเป็นแหลมๆ เราไม่สามารถแบ่งครึ่งให้มันพอดีเท่ากันสองฝั่งได้ไม่ว่าจะเป็นบนล่างซ้ายหรือขวานะคะ ดังนั้นรูปที่หกไม่มีแกนสมมาตรค่ะ อันนี้เด็กๆดูนะคะ เป็นตัวอย่างรูปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่าแต่ละรูปนั้นมีแกนสมมาตรเท่าไหร่นะคะ รูปที่หนึ่ง เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากันทุกด้านนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ สามด้านเท่ากันหมดจะมีแกนสมมาตร สามแกน ต่อมารูปที่สองค่ะ มีรูปสามเหลี่ยมนะคะ เท่ากันนะคะ สองด้าน ส่วนด้านที่เป็นฐานนั้นไม่เท่ากัน ทำให้รูปนี้มีแกนสมมาตรแค่หนึ่งรูปนะคะ เด็กๆดูตามภาพเลย เราไปดูรูปที่สี่ค่ะ รูปที่สี่เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เท่ากันทั้งหมดสี่ด้านสี่มุม จะมีแกนสมมาตรทั้งหมด สี่ แกนนะคะ และดูรูปสี่เหลี่ยมรูปอื่นนะคะ จะมีแกนสมมาตรที่แตกต่างกันไป รูปห้าเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยม เก้าเหลี่ยม เหลี่ยม สิบเหลี่ยมนะคะ สังเกตไหมคะว่ารูปใดบ้างที่มีจำนวนแกนเท่ากับจำนวนด้าน รูปที่เท่าไหร่คะ รูปที่หนึ่งกับรูปที่สี่นั่นเองที่มีจำนวนแกนเท่ากับจำนวนด้าน เดี๋ยวนะคะ ในส่วนของใบงานครั้งที่สองนะคะ เรื่องของเรขาคณิต เด็กๆกลับมาย้อนดูวิดีโออันนี้นะคะ จะมี มี อ่า หน้านี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆมากเลยค่ะเด็กๆก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องแกนสมมาตรนะคะ คุณครูขอสรุปให้เด็กๆฟังอย่างคร่าวๆนะคะ แกนสมมาตรก็คือเส้นแกนนะคะ ที่เมื่อเราพับรูปนะคะ หนึ่งรูปนะคะ แบ่ง แบ่งรูปสองรูปเมื่อเราพับแล้วมันเท่ากันสนิทพอดี มันจะเกิดเส้นรอยตรงที่เราพับ เส้นรอยตรงนั้นก็คือเส้นแกนสมมาตรนั่นเองค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นการสรุปให้เด็กๆเข้าใจอย่างง่ายๆนะคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานออนไลน์ส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แล้วก็ส่งวิธีการทำให้เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆที่รับชมนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันว่าครั้งหน้าคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องอะไร สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ